มันหมดเวลาของพลเอกประยุทธ์แล้วครับ อย่าดื้อฮะ ทำตัวไล่ไม่ไปลาดไม่ลง ลอยเหลืองๆงงๆอยู่อย่างนั้น มัน6 ปีแล้วนะ คุณสิ่งมีชีวิต ออกไปเถอะครับ บ้านเมืองนี้จะได้เจริญกับเขาสักที ออกไปเถอะครับ อย่าอยู่เป็นกาลกินีของแผ่นดินนี้อีกเลย
พลังประชารัฐก็ไม่ร่วมกับก้าวไกล
ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเหมือนกัน
คุณเที่ยวประกาศอยู่ฝั่งเดียวเหรอเขาก็ประกาศ
ก็แน่นอน เจ๋งเลย แจ๋วเลย
อายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับ โลงศพเขาไม่ได้ใส่ คนแก่นะครับ แต่โลงศพเขาไว้ใส่คนตายครับ
ใครไปแล้วนะครับ
แล้วคนตายนะครับบางทีอายุน้อยก็ตายได้
เสรีครับ
เมื่อกี้เนี่ยนะครับที่บอกว่าโลงศพเอาไว้ใส่คนตายเนี่ยนะครับผมว่ามันไม่เกี่ยวเลยนะ แล้วผมขอแก้นะฮะ
ครับ
ว่าโลงศพเนี่ย มันเอาไว้ใส่คนปากอย่างท่านเนี่ยแหละครับ ถ้าพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลนะครับไอ้พวกจีนสีเทาทั้งหลายนะครับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ่อนจีน เราจะไม่เรียกมันว่าจีนสีเทานะครับแต่ก้าวไกลจะเรียกมันว่าจีนเตอร์ครับแปลว่าเจอตีนครับ